ถามครับว่าทำไมนายกเศรษฐาถึงไปต่างประเทศบ่อย แล้วไปมาแล้วกี่ประเทศ ตอบครับไปมาแล้ว 14 ประเทศครับ แล้วก็มีการเชิญชวนบริษัทชั้นนำทั่วโลกครับ ให้มาลงทุนในประเทศไทยแล้วกว่า 60 บริษัทครับ ครอบคลุมนะครับทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัล เกษตรกรรมและอาหาร การท่องเที่ยว การเงินการลงทุน รวมถึงโลจิสติกส์ และการเชิญชวนให้มาตั้งสำนักงานประจำภูมิภาคในประเทศไทย โดยคาดการณ์นะครับว่าผลจากการโรดโชว์ของนายกเศรษฐาจะทำให้มีการลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมกว่า 558,000 ล้านบาท แบ่งเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับกว่า 250,000 ล้านบาท รถยนต์อีก 210,000 ล้านบาท และอิเล็กทรอนิกส์อีกกว่า 95,000 ล้านบาทครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วครับ มีนักลงทุนจากต่างประเทศมาขอรับการส่งเสริมการลงทุนเพิ่มถึง 145% และตลอดทั้งปีครับมูลค่าการขอรับการส่งเสริมการลงทุนรวมถึงกว่า 850,000 ล้านบาท สูงสุดในรอบ 9 ปี ถามว่าการที่นายกเศรษฐาครับไปพบผู้นำประเทศต่างๆ ไปเชิญชวนบริษัทชั้นนำให้มาลงทุนในประเทศไทย มันกลายเป็นสปอตไลท์ครับฉายมาที่ประเทศไทยทำให้เกิดความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั่วโลก และเป็นการสร้างโอกาสนะครับให้กับผู้ประกอบการไทยในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน และเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือของคนไทยด้วย ที่สำคัญคือทำให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยครับ